สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผม History World โลกประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะมาพูดถึงหนึ่งในอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าถูกใช้เป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้กับทหารอิสราเอลโดยกลุ่มฮามาสกันดีกว่าครับ สิ่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันดีขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอจะบอกเลยว่ามันสร้างความปวดหัวให้กับกองทัพอิสราเอลที่ถูกขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็มีวินัยมีระเบียบปฏิบัติการได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เจอไอ้สิ่งนี้เข้าไปเนี่ยก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันเลยนะครับ แต่เอาจริงๆนะสำหรับผมเองเนี่ยอิสราเอลก็หาทางต่อสู้ได้ดีมากๆกับเจ้าสิ่งนี้เหมือนกัน วันนี้ก็จะมาพูดถึงทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งกาซาหรือการตอบโต้ของฝั่งอิสราเอลเองก็ตาม เจ้าสิ่งนี้เนี่ยนะครับผมถูกเรียกกันเป็นชื่อเล่นว่ากาซาเมโทรครับก็คือระบบรถไฟใต้ดินของกาซาแต่กาซามันมีรถไฟใต้ดินซะที่ไหนเลยครับมันไม่มีครับมันคือระบบอุโมงค์ใต้ดินของกาซาที่จากข้อมูลเนี่ยเคลมกันเอาไว้ว่าอาจจะมีความยาวรวมๆกันเนี่ยยาวมากกว่า 500 กิโลเมตรเลยนะครับอิสราเอลเองเนี่ยก็ไม่รู้ถึงแผนผังของอุโมงค์เหล่านี้ทั้งหมดด้วย มีความรู้มาเนี่ยได้แหล่งข้อมูลหน่วยข่าวกรองมาเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับนั่นทำให้เป็นเรื่องที่ยากมากๆในการต่อสู้เลยนะครับโดยอุโมงค์นี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในระยะเวลายาวนานมากๆเป็น10 ปีแล้วนะครับผมและในการสร้างเนี่ยอุโมงค์ก็ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าทางฝั่งของฮามาสเองก็เริ่มที่จะรู้วิธีการสร้างอุโมงค์ที่ดีขึ้นดีขึ้น ตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่าการสร้างอุโมงค์ของฮามาสเนี่ยทำได้เก่งมากๆ และอุโมงค์เหล่านี้เองเนี่ยก็ทำหลากหลายหน้าที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการส่งสินค้าต่างๆ ที่อาจจะลักลอบเข้ามาจากอียิปต์หรือว่าใช้เป็นคลังเก็บอาวุธต่างๆ หรือรวมไปถึงใช้เป็นศูนย์บัญชาการ แล้วการใช้อุโมงค์เหล่านี้มันทำให้อิสราเอลนั้นเสียเปรียบยังไงเลยครับนั่นก็คืออิสราเอลนั้นไม่รู้ว่าอุโมงค์นั้นอยู่ตรงไหนบ้าง ต้องมานั่งค้นไปเรื่อยๆ และในระหว่างการค้นเองฮามาสรู้ถึงการเคลื่อนไหวบนดินได้ง่ายกว่าอยู่แล้วถูกไหมเราจะรู้ถึงข่าวบนดินได้เนี่ยมันง่ายกว่าการรู้ข่าวใต้ดินมากๆ ก็ทำให้ฮามาสนั้นสามารถหนีไปก่อนได้ครับเพราะว่าเขารู้ไงว่าอุโมงค์นั้นทำงานยังไงอุโมงค์นั้นอันไหนนำไปทางไหน หรืออาจจะหาจังหวะในการลอบโจมตีกองทัพอิสราเอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าอิสราเอลเองก็มีแท็กติกในการต่อสู้กลับเหมือนกันครับแต่เอาเป็นว่าเรามาดูข้อดีของเจ้าอุโมงค์ในทางฝั่งของแง่มุมของฮามาสก่อนแล้วกันอย่างที่บอกไปก็คือเมื่อรู้ทางเนี่ยก็สามารถหนีได้ก่อน หรือสามารถกะเวลาในการโจมตีได้ดีกว่า นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับอุโมงค์นี้เองเนี่ยถ้าอิสราเอลจะบุกลงมาเนี่ยนะครับนอกจากจะหนีไปก่อนได้ถูกไหมยังสามารถวางกับดักต่างๆไว้ในอุโมงค์ได้อีก แล้วก็อุโมงค์เหล่านี้เองเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนเขาวงกตเลยนะครับก็จะทำให้กองทัพอิสราเอลเนี่ยค่อนข้างเสียเวลาเยอะมากๆ และอาจจะสูญเสียกำลังพลไปได้จากการต้องมาสำรวจอุโมงค์เหล่านี้ นอกจากนั้นเองนะครับผมก็ใช้เป็นที่ป้องกันหรือที่กำบังหลบซ่อนจากสายตาและการโจมตีในหลาย ๆ รูปแบบได้ บางอุโมงค์เนี่ยก็สามารถทนแรงระเบิดได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเองก็ใช้เป็นที่ปกป้องตัวเองได้ หรือถ้าวางกับดักไม่ทันเนี่ยก็ใช้อุโมงค์นั้นสวนกลับอิสราเอลไปเลยก็ได้ครับมันก็มีข่าวออกมาอยู่ว่าอิสราเอลเนี่ยบุกเข้ามาในอุโมงค์ฮามาสก็ถล่มอุโมงค์ให้อุโมงค์มาทับอิสราเอลตายซะเอง อารมณ์เหมือนกับที่อิสราเอลเนี่ยถล่มอุโมงค์ให้มาถล่มใส่ฮามาสอะคราวนี้ฮามาสก็เอาคืนได้เหมือนกันครับเนี่ยข้อหลักๆโดยรวมก็คือ1เลยสามารถส่งของได้แล้วก็ใช้เป็นข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ รวมไปถึงใช้เป็นทางหนีทีไล่ได้ดี เพราะว่าฮามาสเนี่ยรู้จักอุโมงค์ดีนะครับในขณะที่อิสราเอลเองเนี่ยไม่ได้รู้จักโครงสร้างอุโมงค์ดีเท่าไหร่ ตรงนี้เองก็อาจจะมีความคำนวณโจมตีที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เช่น ในการปล่อยน้ำทะเลลงมาในอุโมงค์เนี่ยบางอุโมงค์ก็ท่วมได้เลยนะแต่บางอุโมงค์เนี่ยก็ไม่ได้ผลเหมือนกันนะเพราะว่าเราเห็นเลยว่าอิสราเอลปล่อยน้ำลงมาบางอุโมงค์ท่วมจริงไหมท่วมจริงอยู่ไม่ได้จริง แต่บางอุโมงค์เนี่ยมันก็สามารถระบายน้ำออกไปได้ แล้วก็น้ำที่ใส่มาอาจจะมีจำนวนไม่มากพอทำให้มันท่วมแค่ในระดับขาเท่านั้นครับอุโมงค์ฮามาสเองก็ยังสามารถใช้การได้ตรงนี้ก็เห็นจากแหล่งข่าวจากทางฝั่งฮามาสทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าแล้วอิสราเอลเนี่ยจะต่อสู้ยังไงล่ะเพราะอิสราเอลเองเห็นบทเรียนอยู่แล้วจากในสงครามเวียดนามที่อเมริกาต้องสู้กับเวียดกงเวียดกงใช้อุโมงค์ใต้ดินเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบมากๆเลย อิสราเอลนั้นรู้แล้วว่าการใช้อุโมงค์เนี่ยมันสร้างความลำบากให้กับฝ่ายต่อสู้ที่มีกำลังเหนือกว่ามีเทคโนโลยีดีกว่ามากขนาดไหน อิสราเอลเองเนี่ยก็มีทางแก้เยอะแยะเลยนะครับก็มาดูทางแก้ของฝั่งอิสราเอลบ้างดีกว่า ก็ใช้ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง แต่เอาเป็นว่ายุทธวิธีหลักๆเลยเนี่ยที่ทำได้ดีมากๆก็คือ การไล่เคลียร์ประชาชนออกไปก่อนครับอย่างการบุกตอนเหนือเนี่ยทำได้ง่ายกว่าตอนใต้เยอะเพราะว่าอิสราเอลไล่ประชาชนจากตอนเหนือเนี่ยลงไปตอนใต้แล้วก็ไล่เคลียร์พื้นที่เลย แน่นอนแหละถามว่าในการบุกอุโมงค์ยังยากไหมยาก แต่มันจะจำกัดพื้นที่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เห็นพื้นที่ภาพรวมทั้งหมดได้ง่ายขึ้นทำให้ลดความเสี่ยงในการถูกลอบโจมตีได้เพราะพื้นที่แถวๆนั้นเนี่ยถูกป้องกันเอาไว้หมดแล้วโดยกองทัพอิสราเอลไงแทนที่ว่าเฮ้ยถ้ามาอยู่บุกในอุโมงค์ที่ผู้คนเนี่ยอยู่เต็มเมืองไปหมดเลยอะระหว่างบุกอุโมงค์อยู่เนี่ยอาจจะถูกลอบโจมตีจากทางไหนก็ได้อันเนี้ยเหมือนไล่ไปก่อนเคลียร์พื้นที่ไปก่อน แล้วก็เทคนิคการทำลายอุโมงค์ต่างๆเนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งคนบุกไปถล่มเลยเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะเสี่ยงหน่อยแต่ก็มีเกิดขึ้นบ้าง หรือว่าอาจจะใช้อุปกรณ์ที่เหมือนค้อนแล้วก็ติดเครื่องยนต์เพิ่มเติมให้ค้อนเนี่ยหมุนทำลายปากทางเข้าอุโมงค์ปิดฝังฮามาสอยู่ข้างในก็นับได้ว่าเป็นวิธีที่สร้างสรรค์เหมือนกัน หรือการเอาน้ำทะเลเทใส่ลงไปเลยเนี่ยนะครับก็เป็นวิธีที่สร้างสรรค์มากๆเหมือนกันนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยอิสราเอลก็หาหนทางต่างๆมากมายเลยอะที่จะมาจัดการ counter attack กับแท็กติกอุโมงค์นี้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมอุโมงค์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทำให้ฮามาสนั้นกุมความได้เปรียบเอาไว้ได้ ในขณะที่ตัวเองเนี่ยมีอาวุธก็ทันสมัยน้อยกว่ากำลังพลก็เรียกได้ว่ามีจำนวนน้อยกว่า ในขณะที่อิสราเอลดูจะเหนือกว่าทุกอย่างแต่ฮามาสเนี่ยใช้ตรงนี้มาเป็นตัว balance ได้ ซึ่งแน่นอนล่ะถ้าเราดูภาพรวมในสงครามตอนนี้เนี่ยนะครับอิสราเอลเนี่ยได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ฮามาสเนี่ยเรียกได้ว่านำอุโมงค์มาช่วยเพราะว่าถ้าไม่มีอุโมงค์เนี่ยอาจจะพ่ายแพ้แล้วก็ถูกถล่มยับเร็วกว่านี้ คือมีอุโมงค์เนี่ยอย่างน้อยช่วยเพิ่มเวลายื้อเวลาให้ได้ 2 ช่วยเพิ่มความยากลำบากให้กับกองทัพอิสราเอลได้ และในบางครั้งอาจจะเป็นข้อได้เปรียบในการโจมตีของฮามาสนั่นเอง แต่โดยรวมเนี่ยถ้าดูสถานการณ์โดยรวมอันนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าฮามาสเนี่ยก็ถูกจัดการไปมากกว่าที่สู้ได้เยอะเลยนะครับอิสราเอลเนี่ยยังสามารถคงประสิทธิภาพของกองทัพของตัวเองเอาไว้ได้ แต่ที่น่ากลัวจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ฮามาสนะครับแต่มันคือข้างบนต่างหากอย่างกลุ่มอย่างเฮสบอลเลาะอย่างเงี้ยนะก็เป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบ กองกำลังเอกอะตัวหลักของอิหร่านเลย ที่แบบอิหร่านปลุกปั้นสร้างขึ้นมา คือถ้าเทียบกันเนี่ยฮามาสกับเฮสบอลเลาะอะคนละเรื่องนะครับผม แต่การจู่โจมตอนนี้ที่เกิดขึ้นในฮามาสอะมันก็ราบรื่นบ้างไม่ราบรื่นบ้าง ต้องดูข่าวแบบทั้งสองฝ่าย แล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นยังไง แต่โดยรวมเนี่ยอิสราเอลนั้นก็ยังคงมีการถล่ม airstrike มาเพื่อทำลายอุโมงค์เนี่ยหลายจุดอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีการเริ่มส่งทหารไปตอนใต้แล้ว แต่การสู้ในตอนใต้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจะเป็น phase ที่ยากที่สุดของอิสราเอลเลยนะครับ phase หนึ่งเนี่ยอันนี้ถล่ม airstrike อย่างเดียวไม่ยากเท่าไหร่ถูกไหมมันก็เป็นภาพชัดเจนก็ส่งเครื่องบินไปยิงยิงยิง phase 2เนี่ยโอเคไล่คนจากตอนเหนือลงมาก็เข้ามาไล่คนพื้นที่ มันก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว แต่ phase ที่3เนี่ยอะไรครับจะเป็น phase ที่น่ากลัวยืดเยื้อแล้วก็โหดร้ายที่สุดของการต่อสู้ในสงครามนี้เลย ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าเป็นยังไงตอนนี้เองเนี่ยก็เริ่มมีการบุกบริเวณตอนใต้ มีการเอา airstrike ไปถล่มตอนใต้มากขึ้นแล้วเลยครับก็กำลังจะเข้าสู่เฟส3แบบเต็มๆแล้วนะก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คืออัปเดตข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ